สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อยู่
ก็คือมันก็สืบเนื่องจากเรื่องของปปชตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะฮะวันนี้ครับคุณจุลพันธ์ก็ออกมายอมนะฮะว่าบอกเอกสารข้อเสนอแนะจากปปชเนี่ยยังไม่ถึงรัฐบาลนะครับก็คือ
อืม ค่ะ อืม เดินทางไกลไกลเนาะ
ตัวตัวหนังสือทั้งหมดยังไม่ได้ถูกตีความ
เออ
<laughs> พูดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ย้ำว่าดิจิทัลวอลเล็ตนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ได้แน่นอนแล้วก็แอบเหน็บด้วยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หยอดน้ำข้าวต้มแล้วก็ไม่หวั่นด้วยนะครับว่า
ค่ะ
จะมีนักร้องศิลปินคนไหนมาร้องนะครับขณะที่คุณสิริกัญญาครับยันว่าใช้วิธีการในการเข้าสภาเนี่ยสกัดโครงการดิจิทัลวอลเล็ตทุกทางหมายถึงว่าทางพรรคก้าวไกลเองก็
อืม ค่ะ
จะใช้กระบวนการทางสภาเนี่ยสกัด
เขาบอกว่าจะให้ไปร้องเนี่ย คุณศิริกัญญาบอกโอ้ไม่ได้ร้องหรอก แต่ว่าจะใช้ทุกวิถีทางเลย
ครับ
เอาทางกฎหมายนิติบัญญัติเนี่ยแหละเข้าไปขัดขวางสกัดให้ได้ค่ะ
อืม สกัดอ่าครับ
มาดูเรื่องนี้ค่ะ คุณจุลพรนะคะ อมรวิวัฒน์ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเอกสารของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเนี่ยที่มี แปด ความเห็นเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตให้กับทางรัฐบาล ขณะนี้เอกสารยังส่งไม่ถึงนะ อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ
ครับ
อย่างเป็นทางการเนี่ยยังไม่มา แต่ก็ได้เห็นรายละเอียดแล้วแหละว่ามีข้อห่วงใยบางประการ เช่น ยกตัวอย่างนะคะ เรื่องขอบเขตกรอบอำนาจตามพระราชบัญญัติ ในเรื่องของปปชมาตรา สามสิบสอง ที่ได้มีการพูดถึงความสามารถที่ปปชสามารถทำข้อเสนอและก็เรื่องนโยบายได้ แต่ก็เป็นเรื่องของการป้องกันการทุจริต แต่เรื่องนี้เป็นการท้วงติงในลักษณะที่บางข้อเป็นอำนาจขอบเขตของรัฐบาล คุณผู้ชมขีดเส้นใต้นะ
ครับ
กับสิ่งที่คุณจุลพันธ์พูด คือคุณจุลพันธ์เนี่ยพยายามชี้เห็นว่าปปชเนี่ยเสนอแนะได้นะ ในเรื่องของการป้องกันทุจริต แต่เรื่องนี้มันเป็นอำนาจขอบเขตของรัฐบาลคืออะไร
ใช่ ก็คือหมายว่ารัฐบาลทำได้ถ้าจะทำ
อ๋อเอาจริงๆนะ ก็อย่ายุ่งหรือเปล่ามันเกินอำนาจเขาหรือเปล่า
ใช่ก็ประมาณนั้น
อันนี้เราอธิบายให้ชาวบ้านฟัง
ครับ
ให้เราเราเราท่านๆฟังง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ การเห็นเอกสารนะคะ ตามสื่อก็ยังไม่ได้มีอย่างเป็นทางการนะ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ย เราก็คงนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายในครั้งหน้าแหละ นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการระบุวันมาแล้วนะคะ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก็ควรจะมีการประชุมบอร์ด
สิบสิบห้ากุมภาพันธ์ฮะ
ขอเอาขออภัยค่ะ สิบห้า กุมภาพันธ์จะมีการประชุมบอร์ดนะคะของดิจิทัลเนี่ยแหละค่ะ กรอบงานเนี่ยก็ยืนยันว่าเหมือนเดิม โครงการก็เดินหน้าเหมือนเดิมค่ะ ทางนี้นะคะจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อตรวจสอบการทุจริต และรับฟังความเห็นของสังคมด้วย รวมไปถึงการเชื่อมต่อกับระบบการเงินอื่นๆ เพื่อให้ตัวระบบเนี่ยมีความครอบคลุมมากขึ้น นอกจากนี้หากทางเอกสารของปปช.เข้ามาทัน เราก็คงนำมาหารือในที่ประชุมด้วยนะคะ เพราะบางประเด็นอาจจะไม่เข้าใจในเรื่องของปปช.
ในเบื้องต้นทางนี้อาจจะได้ข้อมูลไม่ค่อยครบถ้วน แต่เราเนี่ยยืนยันนะคะว่าสามารถชี้แจงได้ค่ะ เพราะว่าเรื่องกลไกเนี่ยเปลี่ยนเป็นเรื่องของการกู้เรื่องบล็อกเชนมันตอบง่ายอยู่แล้ว คุณจุลพันธ์ว่าอย่างนั้นนะนะเดี๋ยวต้องดูวันที่
ครับ
สิบห้า กุมภาพันธ์อีกทีนะว่าจะง่ายอย่างนั้นหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นความเข้าใจที่แตกต่าง แต่ก็สามารถชี้แจงได้ ส่วนเรื่องใดที่ต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติม เราก็จะหาหนทางชี้แจงค่ะ ทำความเข้าใจกันต่อไป
ครับคุณจุลพันธ์ยังตอบผู้สื่อข่าวนะครับเมื่อถามถึงกรณีที่ความเห็นของปปชเนี่ยมีเรื่องของรายละเอียดนโยบายที่ไม่เหมือนกับเมื่อหาเสียงครับอาจจะเข้าข่ายสัญญาว่าจะให้และก็ขอให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตนะครับดูในเรื่องนี้มีความกังวลหรือไม่ครับประเด็นนี้ครับนายจุลพันธ์กล่าวว่านโยบายในอดีตที่ผ่านมาของรัฐบาลชุดก่อนหน้าก็แทบไม่มีเลยตนก็ท้วงติงและอย่างน้อยเราทำตามที่เราบอกไว้ถึงแม้รูปแบบจะเปลี่ยนหากไปอ้างถึงนโยบายของพรรคการเมืองต้องเรียนว่าตอนที่ทำนโยบายทุกนโยบายเนี่ยเมื่อเขียนส่งต่อกกต.จะมีการกำหนดว่าทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมเพราะเมื่อความเหมาะสมเปลี่ยนไปเรามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนและนี่ไม่ใช่นโยบายของพรรคการเมืองเป็นนโยบายของรัฐบาลซึ่งรัฐบาลประกอบขึ้นจากพรรคการเมืองหลายพรรคเมื่อมีการหารือตกลงกันแล้วว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมเราก็จะยึดเอานโยบายพรรคใดพรรคหนึ่งทั้งหมดเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วต้องมีการผสมผสานกันทั้งหมดเพื่อหาความลงตัวที่สุดและเดินหน้าต่อไปได้ครับพร้อมทั้งย้ำนะว่ากลุ่มเป้าหมายยังคงเป็นกลุ่มเดิมยังไม่เปลี่ยนแปลงโดยนโยบายนี้ที่ปปช.ตั้งข้อเสนอแนะในข้อท้ายดูเหมือนว่าจะนำเสนอว่าให้กลับไปใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งในขณะนี้เปลี่ยนรัฐบาลแล้วและเราเห็นชัดเจนว่ากลไกของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาในการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ครับเป็นเพียงการหยอดน้ำข้าวต้มเราจึงมีกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ออกมาฉะนั้นแนวคิดในการทำนโยบายแน่นอนว่าเป็นของรัฐบาลนะครับเพราะรัฐบาลมีความรับผิดชอบต่อประชาชนเมื่อถามนะฮะว่ามีความกังวลหรือไม่หากรัฐบาลเดินหน้าจะมีนักร้องไปร้องเรียนนะครับก็ประเด็นนี้คุณจุลพันธ์กล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยนักร้องเยอะอยู่แล้วไม่ว่าทำอะไรก็มีคนร้องแต่ถามว่าถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนประชาชนต้องการให้เราเดินหน้านโยบายที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจลักษณะนี้เราก็จะเดินหน้าและยืนยันว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การสงเคราะห์นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณจุลพันธ์กันครับ
ค่ะ
บัตรคนจนนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งเราก็ต้องเรียนว่าในขณะนี้เราเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแล้วเราก็เห็นชัดเจนว่ากลไกของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาในการกระตุ้นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ มันเป็นเพียงแค่การหยอดน้ำข้าวต้มนะครับเราถึงต้องมีกลไกในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ครั้งนี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวคิดในการทำนโยบายเนี่ยแน่นอนว่าเป็นของรัฐบาลเพราะรัฐบาลมี accountability มีความรับผิดชอบต่อประชาชน นะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าบางหน่วยงานเนี่ย ไม่ ท่านอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ต้องตอบรับต่อเสียงสะท้อนของประชาชนหากเศรษฐกิจมันดำดิ่งหนักลงไปกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้คนรับผิดชอบคือรัฐบาลนะครับ เราก็ต้องแสดงความชัดเจนครับวันนี้ว่านโยบายซึ่ง ได้รับการแถลงต่อรัฐสภาแล้วบรรจุเป็นนโยบายแห่งรัฐเรามีหน้าที่ที่จะต้องเดินเดินหน้าให้ได้แต่ก็แน่นอนว่าต้องทำให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งซึ่งเรายืนยันครับ
ถ้าเร็วสุดนี่อ่าดิจิตอลนี่จะได้ใช้ประมาณเดือนไหนคะจากการที่เรา
ผมผมขออนุญาตไม่ตอบตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมันถ้าบอกไปแล้วเดี๋ยวมันเป็นการกะเกณฑ์แล้วมันไม่ถูกต้องขึ้นมาก็ไม่ไม่เป็นการไม่เป็นผลดี
ค่ะ
มาดูด้านนางสาวสิริกัญญาตันสกุลนะคะ สสบัญชีรายชื่อ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วย กล่าวถึงกรณีเดียวกันค่ะเลยว่าคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการประชุมเร็วๆนี้ก็คงเป็นบอกไปแล้วนะคะวันที่ สิบห้า
สิบห้า
กุมภาพันธ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งหลังจากมีการว่างเว้นมาประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วก็สัปดาห์หน้าก็น่าจะได้ทราบความคืบหน้าอื่นๆเพิ่มเติม ทั้งนี้นะคะไม่มีใครไม่เห็นด้วยนะว่าเศรษฐกิจขณะนี้มันก็ไม่ได้ดีค่ะ แต่จะเข้านิยามของคำว่าวิกฤตสากลหรือไม่นั้นต้องคุยกันนะ ต้องเป็นเรื่องที่คุยกัน
ครับ
คุณสิริกัญญามองอย่างนั้นค่ะ แต่การที่เราจะไปใจจดใจจ่ออยู่กับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเดียว อาจจะทำให้โครงการอื่นที่ต้องเกิดแล้วนะวันนี้ โดยไม่ต้องรอไปถึงเดือนพฤษภาคม หรือไกลกว่านั้นน่ะก็ต้องมาแล้ว เพื่อทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมาได้ แต่เมื่อต้องมารอดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย มันทำทุกอย่างต้อง delay ก็คือช้าออกไปอะค่ะ รวมทั้งเรื่องของการเสียโอกาสด้วย ที่จะพยุงให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเมื่อถามว่าหากรัฐบาลเดินหน้าดูเหมือนว่ามีคนที่จ้องจะร้องเรียนนะ มองว่าโครงการนี้จะสะดุดหรือไม่ คุณสิริกัญญานะคะบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเตือนแล้วนะ เตือนมาตั้งแต่ต้น หากเลือกทางนี้ทางที่จะลุยไฟด้วยการออกพรบเงินกู้ก็สุ่มเสี่ยงและโดนร้องแน่นอน แต่ไว้ใจได้ค่ะ พรรคก้าวไกลไม่ร้อง แต่เราก็ไม่เห็นด้วยนะที่องค์กรอิสระจะเข้ามาแทรกแซงการดำเนินงานของทางรัฐบาลในขณะนี้ การที่จะมาบอกว่าทำได้หรือไม่ได้นั้น มันไม่ใช่หน้าที่ขององค์กรอิสระ ให้เป็นหน้าที่ของสภาเถอะ ที่จะเป็นผู้ตัดสินใจมากกว่า เราจะให้โครงการนี้ผ่านหรือไม่ผ่านค่ะ
ครับและแน่นอนนะครับว่าหากรัฐบาลใช้เสียงข้างมากก็น่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้แต่ตนก็ห้ามไม่ได้จริงๆครับที่จะมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับโดยเฉพาะรายงานของปปชที่น่าจะเป็นศาลตั้งต้นสำหรับการเขียนคำร้องได้เป็นอย่างดีเมื่อถามต่อว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ร้องแต่ใช้วิธีการของสภาในการสกัดใช่หรือไม่ในประเด็นนี้ครับคุณไหมสิริกัญญากล่าวนะครับว่าใช่เราคงใช้วิธีการในสภาทุกวิถีทางในการที่จะสกัดโครงการนี้และจะพูดเหตุผลในการที่จะสกัดให้ประชาชนได้รับทราบครับนั่นคือมุมมองของทางพรรคฝ่ายค้านนะครับ
อืม